สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อกั้งแชร์เก่าจริงค่ะสำหรับวันนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็วันนี้ก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้าของทางธนาคารออมสินท่านไหนนะคะ ที่จะอยากซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปีนะคะ แบบมีใบฉลากนะคะ ก็ยังสามารถจองสิทธิ์แล้วก็ซื้อได้ค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะ หัวข้อที่จะเอามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบก็คือใครนะคะที่มีความต้องการที่จะซื้อสลากดิจิตอลนะคะ สามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้แล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่สอบถามมาว่าแล้วซื้ออย่างไรล่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาบอกวิธีการซื้อสลากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ให้ฟังค่ะสำหรับลูกค้าของทางธนาคารออมสินท่านไหนนะคะที่อยากจะออมเงินด้วย แล้วก็อยากจะลุ้นโชคใหญ่ๆกับทางธนาคารด้วยนะคะ วันนี้ใครที่ไม่อยากไปติดต่อธนาคารไม่อยากจองสิทธิ์ในการซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปี วันนี้ก็มีอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ สามารถซื้อสลากดิจิทัลนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้แล้ววันนี้นะคะ ก็ให้เข้าไปในแอปพลิเคชัน MyMo เลยค่ะ แล้วกดตรงคำว่าบัญชีนะคะ เขาก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะคะ ก็จะมี list รายละเอียดว่าบัญชีเงินฝากสลากดิจิตอลนะคะ ส่วนสลากออมสินพิเศษตรงล่างสุดนั้นใครที่ไปติดต่อทางธนาคารซื้อ แล้วก็ได้ใบที่เป็นใบสลากพิเศษมาแล้วเขาก็จะมีแถบตรงนี้ขึ้นให้นะคะ ส่วนท่านไหนที่ไม่ได้ซื้อก็จะไม่มีแถบตรงนี้ขึ้นให้ ใครที่จะซื้อสลากดิจิทัลนะคะ ก็สามารถกดซื้อได้เลย ส่วนการซื้อสลากนั้นมีกี่รูปแบบนั้นนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะสำหรับสลากดิจิทัลนะคะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง อย่างค่ะ ก็จะมีแบบ หนึ่ง ปีแล้วก็ สอง ปีนะคะ ส่วนในเรทการจ่ายรางวัลนั้นก็แตกต่างกันไป แล้วก็มูลค่าของหน่วยที่เขาขายก็แตกต่างกันไปเช่นเดียวกันนะคะ ฉลากดิจิทัล หนึ่ง ปีนะคะ งวดที่ เก้า มูลค่าหน่วยละ ยี่สิบ บาทค่ะ ส่วนสลากดิจิทัล สอง ปี งวดที่ สองร้อยสิบเอ็ด นะคะ หน่วยละ หนึ่งร้อย บาทค่ะในส่วนของรางวัลการลุ้นโชคนะคะ ก็จะมีฉลากดิจิตอล หนึ่ง ปี รางวัลใหญ่สุดก็ สาม ล้านบาท ส่วนฉลากดิจิทัล สอง ปีนะคะ รางวัลใหญ่สุดก็ ห้า ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ในการมีเงินฝากค่ะ และมีอัตราดอกเบี้ยให้ด้วย แล้วก็จะได้ลุ้นโชคไปอีกด้วยนะคะ มีแต่รางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ก็เอามาแจ้งข่าวสารให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากจะซื้อสลากดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ